NLS Production Present No O2 สูญสิ้นอากาศหายใจ พากย์เสียงโดย กีรติ
ฟังนะ บันทึกนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่สำคัญของมนุษยชาติที่กำลังจะล่มสลาย ก็พูดถึงบ้าง แต่จะไม่ได้เน้นที่จุดๆนั้น แต่จะโฟกัสไปที่ชีวิตของผมเอง เพราะมันคือบันทึกที่ผมเขียนขึ้นเอง ก่อนที่จะถูกหักหลังและตายไปก่อนแล้ว โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ว่าทำไมออกซิเจนมันถึงสำคัญต่อการดำรงชีวิตแบบนี้ด้วย เอางี้ผมขอถามคุณสักหน่อยว่า คุณจะตายไหมหากคุณหายใจไม่ได้ ถูกครับ ตาย 1,000,000%ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในยุคสมัยที่ไม่มีต้นไม้เหลือแม้แต่ต้นเดียว หากคุณคิดว่าอาจจะมีใครสักคนออกไปตามหาเมล็ดต้นไม้มาปลูกแล้วก็ ฝันไปเถอะ คงไม่มีใครคิดอยากจะเป็นฮีโร่เท่าไหร่ เพราะฮีโร่ส่วนใหญ่ล้วนมีแต่พวกที่ถูกตัวร้ายคอยตามกำจัดอยู่ตลอดเวลา มันต้องแกร่งจริงถึงจะอยู่รอดได้ แต่โลกแห่งความเป็นจริงนั้นไม่มีเลย นี่คือปี 3018 เป็นยุคสมัยที่ต้นไม้ถูกตัดจนหมด ไม่มีแม้แต่ออกซิเจนให้หายใจ แต่ทำไมเราถึงรอดชีวิตมาได้ ขอเกริ่นก่อนเลยว่าออกซิเจนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตซึ่งได้บอกไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าสาเหตุของสภาวะขาดอากาศหายใจกันทั้งโลกนี้มันมาจากไหน ตั้งแต่ออกซิเจนหมดไป ทุกคนจึงเริ่มเกิดการแย่งชิงถังออกซิเจนตามโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อยื้อให้มนุษย์มีชีวิตรอด ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าย่อมมีทางเอาไปมากกว่า เพราะคนที่อ่อนแอกว่าไม่มีทางรอดในสภาวะขาดอากาศได้อย่างแน่นอน มีคนจำนวนไม่ต่ำกว่าล้านตาย เพราะขาดอากาศหายใจและเซลล์ในร่างกายไม่สามารถทำงานต่อไปได้ ไม่มีใครสรรเสริญพระเจ้าอีกต่อไป เพราะขนาดพระเจ้าก็ยังไม่สามารถช่วยได้ ความเชื่อจึงมลายหายไป มนุษยชาติล่มสลายเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเกิดจากความไม่เป็นระเบียบของสังคม อาหารที่เป็นปัจจัยสำคัญก็มีอยู่อย่างจำกัด เริ่มจะขาดแคลน มีคนตายกันเกลื่อนถนน ไม่มีใครเก็บศพ ไม่มีการทำความสะอาดทุกอย่างเปลี่ยนไป ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ผู้คนหวาดกลัว ต่างคนต่างเห็นแก่ตัว ครอบครัวฆ่ากันเองเพื่อดิ้นรนเอาตัวรอด สัญชาตญาณดิบในตัวของมนุษย์ทุกคนเริ่มขยายวงกว้างจนกฎหมายเอาไม่อยู่ แต่ผม จู ผมเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เพิ่งหาทางออกให้กับสภาวะขาดอากาศหายใจได้ โดยการที่ผมประดิษฐ์เครื่องผลิตออกซิเจนที่มีความบริสุทธิ์สูง โดยมีส่วนประกอบด้วยออกซิเจนเพียง 21% ไนโตรเจน 75% และอีก 1% ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์และไฮโดรเจนอื่นๆ เชื่อเถอะว่าผมสามารถทำให้มนุษย์ทั้งโลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ โดยการที่ผมจะยิงเครื่องนี้ไปบนฟ้า และใช้น้ำจากก้อนเมฆเป็นส่วนประกอบเดียวในการสร้างออกซิเจนเพื่อมนุษย์ทั้งโลก หนังสือเรียนของผมเล่มหนึ่งที่ซื้อมาจากร้านขายหนังสือมือสองที่กำลังจะเจ๊งในไม่ช้านี้ได้เขียนวิธีการสร้างเครื่องผลิตออกซิเจนได้อย่างคร่าวๆ ส่วนตัวผมนั้นก็พยายามศึกษาเรื่องนี้มานาน จนตอนนี้ผมคิดว่าผมได้คำตอบที่ดีที่สุด และยังเป็นสิ่งที่จะทำให้โลกของเรารอดพ้นจากสภาวะขาดอากาศหายใจได้อย่างแน่นอน
พ่อไม่เข้าใจว่าผมต้องทำแบบนี้เพื่อคนทั้งโลกนะ ผมบอกพ่อด้วยเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้น แล้วจะทำยังไงถึงให้พ่อเข้าใจได้ล่ะ ก็ ผมชะงักเพราะออกซิเจนที่มีอยู่ในถังหมดแล้ว พวกเราต้องสวมหน้ากากออกซิเจนอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้มีชีวิตรอด แต่ถ้าอากาศหมดเมื่อไหร่ต้องเปลี่ยนให้เร็วที่สุดไม่งั้นเลือดจะไหลออกมาจากทุกรูขุมขนทุกส่วนของร่างกายทันที พ่อรู้แบบนั้นดีอยู่แล้ว จึงรีบเปลี่ยนถังออกซิเจนโดยเร็ว ซึ่งหากช้าไปเพียงนิดเดียวผมคงได้ตายจริงๆแน่นอน อย่างที่เห็นนี่แหละพ่อ ผมถอนหายใจ มนุษย์อย่างเราจะสามารถหายใจในสภาวะที่ไร้อากาศได้ยังไง ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้อย่างแน่นอน พ่อยกถังออกซิเจนเดินออกไปนอกบ้านโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวอะไรสักอย่างอย่างเหนื่อยล้า แน่ล่ะ เขาเป็นเพียงอดีตคนขายอาหารแต่ผันตัวมาเป็นคนขายถังออกซิเจน ในตอนนี้ทุกคนที่มีถังออกซิเจนและใส่หน้ากากตลอดเวลาไม่ว่าจะหลับหรือตื่นก็สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติสุข แต่แบบนี้มันไม่ปกติเลยสำหรับผม เพราะว่า ทำไมเราทุกคนถึงต้องใส่หน้ากากพลาสติกบ้าๆนั่นตลอดเวลาในการใช้ชีวิตไปในแต่ละวัน ฉันไม่ยอมให้เป็นแบบนี้ตลอดไปแน่ ผมบอกตัวเอง ฉันจะสร้างมันให้สำเร็จให้ได้ ผมยอมอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสร้างเครื่องมือชิ้นนี้ออกมา แค่ยิงมันขึ้นไป ทุกอย่างมันก็จะกลับไปเป็นปกติ และทุกคนจะต้องรู้ว่าออกซิเจนมีอยู่จริง ผมไม่ใช่พระเอกที่จะต้องออกไปตามหาต้นไม้หรือเมล็ดมาปลูก เพื่อให้สามารถขยายต่อไปเรื่อยๆได้ เพราะผมไม่ใช่นักศึกษาพฤกษาศาสตร์นี่ ผมดึงกระดาษโพสต์อิทที่แปะไว้ที่เครื่องผลิตออกซิเจนที่เขียนว่า วันนี้คือวันที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ และขยำทิ้งคามือทันที เท้าทั้งสองข้างพาร่างกายไปยังแป้นคีย์บอร์ดที่เก็บได้จากกองขยะ มือทั้งสองข้างและนิ้วทั้ง10นิ้ว ก็รัวกดปุ่มบนคีย์บอร์ดเพื่อป้อนคำสั่งปล่อยเครื่องผลิตออกซิเจนขึ้นไปบนฟ้า อันหนึ่งก็คือ เครื่องนี้ผมสามารถควบคุมสภาพอากาศได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นหิมะหรือพายุฝน ซึ่งผมไม่ก็ทุกคนจะไม่มีวันได้แตะต้องกับปุ่มพวกนี้เป็นอันขาด เมื่อพิมพ์ตัวอักษรสุดท้ายเสร็จแล้ว ปุ่มสุดท้ายที่ผมต้องกดลงไปคือปุ่ม Enter เพื่อทำให้คำสั่งที่พิมพ์ไปนั้นถูกถ่ายไปยังเครื่องผลิตออกซิเจน ซึ่งผมเพิ่งส่งมันขึ้นไปเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ ผมเอามือกุมขมับ มันต้องเป็นไปตามที่คิดไว้สิ สุดท้ายผมก็รอไปอีกหลายชั่วโมง ไม่ได้กินข้าว อดหลับอดนอนจนถึงวันรุ่งขึ้น เชื่อไหมว่ามันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เกือบทั้งชีวิตที่ผมทุ่มเทเวลาทั้งหมดเพื่อศึกษาสภาพภูมิอากาศ และวิทยาศาสตร์จนใครอื่นแทบจะเรียกผมว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ยุคที่ยากลำบากที่สุดของมวลมนุษย์ แต่ก็นะ ผมก็พยายามมาจนสุดความสามารถแล้ว ในเมื่อมันไม่สำเร็จ ผมก็จะขอวางมืออยู่ตรงนี้ และจะขอทิ้งชีวิตไป เพราะเป้าหมายของผมนั้นล้มเหลว ผมไม่มีเหตุผลใดๆที่จะมีชีวิตรอดอีกต่อไป ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องอยู่ต่อไปแล้ว ผมสะอื้นพร้อมกับสูดน้ำมูก ดวงตามองไปยังสุดขอบฟ้ายังเหม่อลอย ตายยังสบายกว่าอยู่เลย ผมค่อยๆถอดหน้ากากออกซิเจนออก ผมกลั้นหายใจไว้จนหน้ากากออกซิเจนหลุดออกมา ทันทีที่ผมอ้าปากและปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเต็มที่พร้อมคิดในใจว่าสวรรค์จะเป็นยังไง นรกจะน่าอยู่หรือเปล่า หรือว่าสวรรค์จะเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กกันนะ ตายไปแล้วไปไหนอะ หลับตาลง ฝันถึงทุกคนที่เข้ามาในชีวิต ลาก่อนทุกคนที่ผมรัก <gasps> ผมหายใจสุดแรง เดี๋ยวนะ นี่ผมยังไม่ตายงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง หรือผมอยู่บนสวรรค์ ผมมองไปรอบๆ ก็ยังอยู่ที่เดิมที่ผมอยู่เมื่อกี้ ผมลองสูดอากาศเข้าไปอีกรอบ แล้วอากาศออกซิเจนอันบริสุทธิ์เข้าปอดไป มันทำให้รู้สึกสดชื่นมากกว่าครั้งไหนๆ นี่แหละอากาศที่คนทั้งโลกถามหามานานแสนนาน ตอนนี้ทุกคนไม่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดอีกแล้ว ทุกคนจะกลับมามีชีวิตเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้ง ผมไม่รอช้าจึงวิ่งไปหาพ่อในบ้าน เขาถึงกับเบิกตาโพลงด้วยความตกใจที่ผมไม่ได้สวมหน้ากากออกซิเจนเอาไว้ ไอ้ลูกบ้า คิดจะทำอะไร เอาหน้ากากออกซิเจนมาใส่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็ตายหรอก ไม่เป็นไรพ่อ ผมสร้างเครื่องผลิตออกซิเจนได้สำเร็จแล้ว ว่าไงนะ เขาถามยังไม่เชื่อใจ ทำไมพ่อไม่ลองถอดหน้ากากดูล่ะ พ่อทำสีหน้าตกใจอีกครั้ง เมื่อถูกลูกชายบอกให้ถอดหน้ากากออกซิเจนออก เขาพิจารณาดูลูกชายที่ไม่ได้ใส่หน้ากากออกซิเจนที่เปรียบเสมือนตัวที่ยื้อชีวิตเขา ให้มีชีวิตได้หายใจมาจนถึงทุกวันนี้ จนในที่สุดเขาค่อยๆถอดหน้ากากออกซิเจนออก โดยคิดในใจว่าหากเขาตายก็ไม่เป็นไร เพราะบางทีเขาก็เหนื่อยมามากพอแล้วที่จะมากระเสือกกระสนที่จะเอาชีวิตรอดบนโลกที่โหดร้ายใบนี้ เมื่อเขาถอดมันออก และหายใจเข้า แทนที่จะทำให้เขาหายใจไม่ออกเพราะไม่มีอากาศ แต่กลับกลายเป็นว่า เขาได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปในปอดจริงๆ ทันใดนั้น น้ำตาที่เขากลั้นเอาไว้ก็ไหลลงมาตามใบหน้า ย้อยลงมา หยดลงบนพื้นดิน ออกซิเจนของจริง เขาพูดทั้งน้ำตา มันกลับมาแล้ว ใช่ไหมพ่อ มันกลับมาแล้ว ผมเช็ดน้ำตาแล้วโผล่เข้าไปกอดพ่อ จู่ๆได้ยินเสียงรถจำนวนมากวิ่งเข้ามาจอดหน้าบ้านผมกับพ่อเดินออกไปดูว่าใครมา ปรากฏว่าเป็นรถทหารจำนวน10 คันเข้ามาจอด ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีๆถึงมีรถทหารเข้ามาจอด ไม่กี่อึดใจต่อมาก็มีทหารร่างยักษ์ลงจากรถ เขาไม่มีหน้ากากออกซิเจน แสดงว่าเขาคงจะรู้แล้วว่าสาเหตุที่ออกซิเจนกลับมา ก็มาจากเรา ใครทำให้ออกซิเจนกลับมา เขาถาม ผมครับ ผมยกมือ งั้นผมจะต้องขอพาตัวคุณไปที่ฐานทัพของเราหน่อย ขอให้ปฏิบัติตามที่บอกด้วย นายทหารคนนั้นสั่งเสียงแข็ง เดี๋ยวนะคุณ เสียงปืนดังลั่น สิ่งที่ตามมาก็คือพ่อล้มหงายหลังลงไปกับพื้นพร้อมกับรูกระสุนที่ประทับอยู่กลางหน้าผาก ผมมองร่างกายของพ่อกระแทกกับพื้นอย่างทำอะไรไม่ได้ พวกมันทำเกินไปแล้ว เขาไม่ได้บอกจุดประสงค์ที่จะมาเอาตัวผมไป และพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าพ่อของผมอีกด้วย ทำไม นายทหารที่ยิงหัวพ่อเดินเข้ามาหาผม และเอาปืนมาจ่อกลางหน้าผากผม จะมากับเราดีๆ หรือจะตายอยู่ตรงนี้ เขาพูดโดยที่น้ำเสียงไม่มีความลังเลเลยสักนิด รวมถึงท่าทางของเขาด้วย ร่างกายของเขาบึกบึนกว่าที่ผมคิดซะอีก หากผมต่อต้านคือตายสถานเดียวอย่างแน่นอน อย่างน้อยก็ช่วยบอกจุดประสงค์ด้วยเถอะ พวกเรามาเพื่อทำลายเจ้าเครื่องผลิตออกซิเจนที่แกสร้างขึ้นมา มันบอก แกรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง ผมเบิกตาโพลงอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเรารู้ทุกอย่าง พวกเราทำงานให้กับรัฐบาลและยังรู้อีกว่าลมหายใจของพวกแกทุกคนจะเคลื่อนที่ไปทางไหน มันจ่อปลายกระบอกปืนไปที่กลางหน้าผากและลั่นไกปืน กระสุนเจาะกระโหลกศีรษะของเขาอย่างรวดเร็ว จนทำให้เขาแทบไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆ ทันทีที่ร่างกายหงายหลังลงไปกับพื้น วินาทีที่เขาเห็นเป็นภาพสุดท้ายก่อนที่จะตาย นายทหารคนนั้นนั่งยองๆพร้อมกับมองเข้าไปที่ตาของเขา ผู้ที่กำลังจะตายอย่างท้าทาย คนเราถ้าไม่โกง มันจะไปอยู่รอดในโลกอันเน่าเฟะแบบนี้ได้ยังไงกัน จากนั้นภาพทั้งหมดก็ตัดไปเป็นสีดำ